น้องๆได้แสดงกิจกรรมให้เราดูแล้ว ใดๆก็ให้พี่นุกพี่ปายแสดงด้วยเล่นด้วยเอ็นดูอ่ะ ปีก่อนปายเล่นกับซอยตัน ปีนี้ก็เล่นกับซอยตันกับน้องนุก เมื่อปีก่อนเด็กๆนักเรียนเขาอยากเจอน้องนุกมากปีนี้เขาได้เจอแล้วทุกคน เขาได้เจอแล้ว แม่นั่งอยู่ข้างหลังนั่งยิ้ม ธนดลเขาก็แบบ นี่แหละ เดี๋ยวโดนนะบุ๋ม เก็บเสียงในหัวเดี๋ยวนี้บุ๋มเก็บเสียงในหัวฮึบ ดูน้องน้องร่วมแสดงกิจกรรมให้พี่ๆดูทุกคน เด็กๆน่ารักมาก เด็กๆน่ารักมาก มาแสดงกิจกรรม ให้พี่นุกพี่ปายแล้วทีมคณะน้องๆได้ดู ก็นั่นแหละ เอ็นดูธนดลไปเล่นไม้ เขาเรียกอะไรอ่ะทุกคนคอเนี้ย นั่นแหละ ไม้หนีบขานาง ไปโอดิโอพอได้อยู่นะ หลังๆเขาเก่งธนดลเขาหัวไวเขาเก่งอยู่แล้ว เด็กๆน่ารัก แสดงให้พี่ๆดู
ได้ยินเสียงแฟนคลับเชียร์ว่า
เอ๊ะปีที่แล้วพี่ปายเหมือนจะมีประสบการณ์แล้วใช่ไหมคะคุณสองคะ
ลง ปีนี้ให้พี่นุกได้มีประสบการณ์ด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะเดี๋ยวเด็กๆนะเดี๋ยวให้เด็กๆที่ทำเขาเรียกคนเคาะไม้เนาะประจำที่เลยค่ะเด็กๆค่ะ
ค่ะ
ทุกคนเลยนะคะ ให้พี่นุกพี่ปายด้วยค่ะ นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะให้เด็กๆสอนนะคะ ยังไงดีคะครูบี
เอาจังหวะ basic
เอาเป็นจังหวะไหนดีคะธรรมดาแล้วกันเนาะ
สามช่า
สามช่านะคะ ยังไงดีคะ
อ่ะ โตโน่นะคะน้องชื่อโตโน่นะ
ปีนี้จะไม่งับนะคะ เดี๋ยว
วันนี้
เป็นจังหวะยังไงบอกพี่ด้วย นะคะ
เฮ้ยคนขออย่าตื่นเต้นนะครับ
พร้อมไหมคะ
ไม่เป็นไรนะคะ
refer แม่ละเมิง
ไม่เป็นไรนะคะเนื่องจากอนามัยเราอยู่ใกล้นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ขา ค่ะ
ไม่เป็นไรเราเชื่อมั่นนะคะว่าทำได้นะคะ
ทำได้นะคะ
มีแฟนคลับเป็นกำลังใจเยอะมากตอนนี้นะคะแฟนคลับรอเชียร์อยู่นะคะ
คนที่น่าตื่นเต้นที่สุดไม่น่าใช่พี่นุกพี่ปายนะคนเคาะไม้ค่ะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้กดดันนะคะ
กดดันน้องนะคะ
เด็กๆกดดันนะคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะพี่นุ๊กพี่ปายพร้อมไหมคะพร้อมนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่นุ๊กพี่ปายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วคุณบีส่งสัญญาณให้คนกระทบไม้หน่อยค่ะคุณบีค่ะ
พร้อมคะ เตอ ร์คีเซอร์ หนึ่งสองข้ามไปแล้วนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาดูนะคะเดี๋ยวเราจะนับจังหวะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
เอาใหม่นะคะเดี๋ยวเริ่มพร้อมกันนะคะ เด็กๆเดินนำหน่อยนะคะ
นักเรียนเด็กๆเดินนำค่ะเข้าไปเลยค่ะ เด็กๆเดินนำนะคะ
นะคะ อีกสักรอบนะคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ช่องนี้เนาะ โอเค
โอเค
หนึ่งสองหนึ่งสองสามนะคะ
มีจังหวะหมุนตัวนะคะ
หมุนหนึ่งรอบ นะคะ
โอเคน่าจะพร้อมนะคะน่าจะพร้อม
ค่ะ พร้อมนะคะเตอร์คีเซอร์คือ3 2 1นะคะ
นะคะพร้อมนะคะพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมนะคะครูบี้คะ
ช่วยกันนับไหมคะเตอร์คีเซอร์นะคะทุกคนค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามเตอร์คีเซอร์
เตอร์
ลงหนึ่งเลยค่ะ
1 2 3ใช่ไหมคะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งไปแล้วนะคะ หนึ่งสองโอ้ข้ามไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ชอบจังหวะหมุนตัวมากเลยนะคะ น่าจะเป็น
advance กว่าเด็กๆนะคะ
ความสามารถพิเศษนะคะ กลับด้วยนะย้อนกลับด้วยนะคะ
วนกลับมาอีกสักรอบนะคะ
เด็กๆเราก็ไม่ปราณีด้วยนะคะโอ้โหเคาะไม้อย่างแบบโอเคอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะเออ โอ้น่าจะเหนื่อยกันเนาะเนี่ย
เอาขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สุดยอดมากนะคะจริงๆสำหรับเราไม่ได้ฝึกมาไม่มีประสบการณ์ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เลยนะคะ ขอเชิญนะคะขอเชิญพี่ๆนะคะ อ๋อ ขอเสียงปรบมือค่ะพี่ๆซอยตันนะคะ
เอ๊ะปีที่แล้วมีประสบการณ์หรือเปล่านะ
ปีแล้วมาแล้ว
ได้แล้วแหละ
ปีแล้วมาแล้วนะคะปีแล้วมาแล้วทำได้แน่นอนนะคะ สบายมากนะคะพี่ๆบอกว่าสบายมากปีแล้วไปฝึกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนเราเจอกันปีที่แล้วเนาะนะคะ
ค่ะ
ฝึกมาแล้วปีนี้แน่นอนเป๊ะแน่นอนนะคะ
หมายถึงว่าโดนหนีบเป๊ะแน่นอน
ตอน พี่ไป กระทบไม้เองนะคะ
อันหนีบมือนะคะ
พี่นุ๊กพี่ปายไปกระทบเขาเรียกว่าไปกระทบไม้เองนะคะ
ไปมาเองนะคะลองซ้อมกันไหมคะ มัน
พี่นักเรียนลูกที่กระทบไม้นั่งข้างพี่เขาเลยลูกบอกวิธีกระทบไม้พี่เขาด้วยนะ
ยังไงลูก 1 1 2 1 1 2 เอาอย่ายก เอาออกกว้างๆเลยพี่ เอามา เอากลางออกกลางออก เอาแค่บอก ระวังขานะชื่ออะไรนะแป๊บซี่เหรออะไร โตโน่ โตโน่ เอาพร้อมแล้ว